ตอนนี้กำลังจัดแต่งพวง มาลัยเงินอยู่นะ เพื่อที่จะให้ได้ภาพที่สวยงามทุกคน
ไอ้อ้วนอยู่นี่เอง
รอก่อนแป๊บนึง
รอได้เหรอ
ไอ้หญิงโทรศัพท์พี่อยู่เนี่ยรอปะล่ะ
แม่ปูนาก็อยู่นี่เอง
รอปะล่ะ
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนไม่รู้
โทรศัพท์พี่อยู่นี่
เดี๋ยวไอ้อามันเปลี่ยนชุดไปหาพร
เออไปรอไปเรียกมันไว้ก่อน จำได้ที่เก้าล่ะ
จำไม่ได้ดอก
เป็นผู้ฟังกันจำไม่ได้จริง
ตอนนี้กำลังจัดให้ได้ภาพสวยงาม อุ้ยพี่หมวยเป็นคนถือเลยใช่ไหม
หาพี่เทนไม่เจอ ถ่ายรูปกับพี่แม็กก่อนโอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ลืมไทย โอ้ยอย่าเฝ้าด้วย
สวยงามมากภาพนี้ทุกคน เรียบร้อย แม่แม่มาจากกทมก็เยอะอยู่นะ แม่แม่มาให้กำลังใจกทมก็เยอะอยู่
ยุ้ย ยุ้ย หนูไปบอกน้องยังเดี๋ยวเดินไปหา ฮะ ยุ้ย ไม่บอกอาร์ยาเดี๋ยวเดินไปหา
พี่หมวยไปถ่ายเดี๋ยวปูเอากล้องปูกดให้เลยนะ
ฮะ
เข้าไปแล้วบอกเดี๋ยวจะกดรูปไปให้ด้วย อ๋อ ได้เก้าอี้ประจำตำแหน่งแล้ว
มองจริงๆสอดแจ้งจริงๆ โอ้เมื่อเช้ายังไม่อันนี้เลย
ดูหมอลำเสร็จต่อด้วยนางงามต่อเราทีนี้ ได้ มุมนี้มันจะชัดกว่าเพราะไฟจะสว่าง เอาพี่หมวนเข้าก่อนเลย อ่ะดูกล้องนี้ ต้าวหยองดูกล้องนี้ดูกล้องนี้หนึ่งสอง
มองบนด้วยเด้อ
หนึ่งสอง
บนด้วยเด้อ
คุณพ่อ
พอเด็กมันมือมันไม่
โอเค
ตัวเด็กมันไม่แข็งแรงเดี๋ยวนั่งร้านร่วง
เออแต่ก็ <laughs> ถ่ายกล้องนั้น แม่ๆก็มาให้กำลังใจเยอะอยู่นะทุกคน
เจ๊หมวยเจ๊หมวย บ๊ายบาย น้องอยู่ไหน
เดี๋ยวตามไปถ่าย แต่ติดไงไม่เดี๋ยวอาจจะตามไป
น้องอยู่ตรงไหน เดี๋ยว ไป
อ่ะเข้าเลยค่ะ อุ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใครจะถ่ายคะมีใครถ่ายไหม ไม่มีเดี๋ยวเข้าแล้วนะ วันนี้ไม่รีบหรอก ยังไงก็สว่างมีคนเข้าไหมไม่มีคนเข้าเดี๋ยว มีคนใครถ่ายไหมถ่ายไหม
ไม่ถ่ายใช่ไหมสิมือว่างไหม
นี่หนูจะถ่ายกล้องให้เลย
โอเค
ถ่ายใช่ไหมถ่าย
ถ่ายได้ใช่ไหม
เซลฟี่ใช่ไหม
แม่เข้าไปเลยเดี๋ยวหนูกดให้
ไม่ถอดแมสล่ะตา ไม่ถอดแมสเหรอ
ตุ๊บตับ
โอเค เอามา ถอดแมสถอดแมส ถอดแมสออก ถอดแมส หนึ่งสอง
กำลังใจจากแม่ๆนะทุกคนนะมาจากทั้งกทมมาทั้ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปักธงชัยนี่แหละทุกคน เยอะมาก หยองมองกล้องพี่หยองหยองกล้องนี้หนึ่งสอง โอเค ครับมีใครเข้าอีกไหมคะ มีคนถ่ายรูปไหมคะ
ปูนาไม่ไหวเหรอ
ไปก่อนเลยค่ะไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูตามไป
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวหนูบุก อ่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าได้เลย เดี๋ยวตามไปค่ะ มีใครอีกไหมคะ
แม่ถ่ายเร็ว